สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้ผมมี notebook นะครับ เป็นตัว Lenovo นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้ามาในอาการตัวบานพับนะครับ แตกนะแต่อันนี้ผมทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เรียบสนิทเหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนที่ลูกค้ามาก็คือจอเนี่ย มันจะตรงนี้นะครับ มันจะอ้านะครับ มันจะแตกมานะครับ เวลาตอนเปิดเปิดฝาเครื่องเนี่ย ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ ก็หลังจากที่มาให้ทางร้านช่วยซ่อมก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ พร้อมที่จะส่งเครื่องกลับให้ลูกค้านะครับนี่สามารถเปิดปิดได้แล้วโอเค ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ซ่อมตัวบานพับ notebook อย่างนี้นะครับ ตัวบอดี้ notebook แตกนะครับ ก็สามารถนำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านเราซ่อมได้เลยนะครับ ก็ยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ครับ ช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ